บอสโจโยมานินทร์หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเดือดค่ะพี่น้องเดือดแล้วก็ไล่ยาวแล้วก็อ่าเหมือนว่าโพสต์แสดงความคิดเห็นในมุมมองของผู้บริหารหรือว่าอ่าหัวหน้าวง ในเรื่องประเด็นที่ว่าคนในวงไม่มีการทะเลาะอะไรกันมีแต่รักกัน ก็คือว่าสืบเนื่องมันมาจากอ่าโพสต์เอ่อจากคลิปจากคลิปที่อ่า เอฟ ซี เห็นหลายๆคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งโดนเข็มกัดแทงเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันก็เลยเป็นต้นเหตุจากคลิปนั้นมาแล้วที่นี่ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนหรือว่าสื่อต่างๆสื่อนอกนั่นแหละค่ะที่เพิ่นหมายถึงว่าอ่ายูทูบเบอร์ ในช่องแต่ละช่องต่างๆก็ก็ก็สิรวมถึงอ่าช่องสาวกุ๊กเองนี่แหละอ่าแล้วก็หลายๆช่องแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนที่เอาไปลงในแอปดำหรือว่าอ่าปั่นเรื่องนี้ขึ้นมาหรือว่าพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมาว่าอ่ะที่น้องโดนเข็มแทงหรือมันเกิดจากการอ่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแต่เขาชี้ประเด็นที่อ่าไม่มีคนช่วยอยู่ในจุดจุดนั้นในขนาดนั้นจึงสินะคะพี่น้องแล้วทีนี้มันก็เลย เอฟ ซี ต่างคน มันก็หลายความคิดเนาะพี่น้องเนาะก็ต่างเอาไปโยงเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ทุกคนน่ะก็ไม่ใช่ว่าจะมีเจตนาร้ายอะไรให้เขาทะเลาะกันได้พี่น้องแต่ว่าในสายตาของ เอฟ ซี ส่วนมากน่ะเขาก็เอ็นดูอีหลาอุ๋งอิงแล้วเขาสงสารจังสิแม่ค่ะพี่น้องแล้วสงสารแล้วก็อ่าชื่นชมในสปิริตน้องอุ๋งอิงมากๆที่น้องอุ๋งอิงบอบอหยุดการร้องเพลงบอหยุดการล่ำในขณะนั้นแล้วก็บอเบรกนักดนตรีไว้ เพราะว่าเพิ่นน่ะสามารถเฮ็ดได้สามารถเบรกอ่านักดนตรีได้บอกได้ว่าอ่าแป๊บนึงเด้อค่ะก็คือแบบว่ามันมันเกิดอุบัติเหตุคือโดนเข็มกัดแทงอยู่ในขณะนั้นแล้วน้องกะ ออกมาบอกอยู่ได้ในเรื่องอ่าเข็มกัดเข็มกัดแทงว่ามันเจ็บมันว่ามันเลือดออกอ่านั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วทีนี้มันก็เลยเกิดการดราม่า เอฟ ซี ก็เอาไปเว้าต่างๆนานาพอทีนี้สื่อเห็นเฮาเนี่ยก็เป็นสื่ออีกสื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเฮาเห็น เฮาก็เลยออกมาเว้าแต่ว่าเราน่ะไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายคนในวงหรือว่าให้คนในวงเขาทะเลาะกันหรือว่าเขาคิดไม่ดีต่อกันแต่ว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็เว้าเว้าต่างๆนานาเฮาก็แค่แสดงความคิดเห็นใน ในที่เรื่องที่ เอฟ ซี พูดออกมาแค่นั้นเราไม่มีเจตนาถ้าคิดว่าเรามีเจตนาที่จะพูดให้คนในวงหรืออะไรให้เข้าใจผิดกันเราก็กราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วทีนี้บอโจเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์ค่ะโพสต์ในเรื่องอ่า อ่า ความคิดเห็นส่วนตัวของเพิ่นนั่นแหละค่ะความคิดเห็นของเพิ่นนั่นแหละค่ะว่าอ่าคนในวงน่ะ อ่าบ่มีการสิแบบว่าสิทะเลาะสิหยังกันก็ฮักกันค่ะพี่น้องอ่ะไปฟังเพิ่นดีกว่าค่ะพี่น้องอ่ะ นี่ค่ะพี่น้องโพสต์นี้ค่ะพี่น้อง ที่บอสโจออกมาโพสต์ ต้นๆแรกๆ ศิลปินไม่ได้ทะเลาะกัน ลูกทีมเราครอบครัวเราไม่ได้ทะเลาะกัน ซึ่งพวกเรามีเป้าหมายเป้าหมายเดียวกันทำมาหากิน สร้างความสุขให้แฟนๆ ด้วยการสร้างสรรค์ สร้างงานสืบสานศิลปวัฒนธรรมบนเวที ฝากถึงยูทูบเบอร์รอบนอกที่ทำคลิปเกี่ยวกับวงเราและศิลปินในวงเรา กรุณาอย่าบิดเบือนข้อเท็จจริง ให้เกิดความเข้าใจผิด หรือให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือพูดเพื่อสร้างความแตกแยกในหมู่คณะ หรือพูดไปในทางลบๆ เพื่อหวังที่จะเอายอดวิวเพียงอย่างเดียว ส่วนยูทูบเบอร์ภายในวง อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผม ซึ่งผมได้แนะนำอบรมอยู่แล้ว ส่วนศิลปินในวงต้องมีใจหนักแน่นให้มากพอ อย่าอ่อน โอ โอดเอ็น อย่าโอดเอ็น อย่าโอนเอ็นอ่อนไหวกับสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง มีจุดยืนที่ชัดเจนในการอยู่ร่วมกันในครอบครัวเราในหมู่คณะเรา รักกันให้เยอะๆ กอดคอกันให้แน่น ผสานหัวใจเป็นหนึ่งเดียวนะลูกๆ เพราะเรายืนอยู่ท่ามกลางโลกโซเชียล ที่มีคนติดตามหลายล้านคน และเราขับเคลื่อนทุกวัน เรามีงานทุกวัน เราทำงานทุกวัน เราทำคลิปทุกวัน เรายืนอยู่บนสาธารณะที่มีคนคอมเมนต์ต่างๆนานา อาจจะมีดีและไม่ดีบ้าง ถูกใจไม่ถูกใจบ้าง ให้ทุกคนใจนิ่งๆ อย่างมีเหตุมีผล นี่แหละโลกโซเชียล อยู่ให้ได้ อยู่ให้รอด อยู่ให้เป็น เย็นให้พอกับหมอลำยุคโซเชียล รักทุกคนโจยมนินทร์ผู้บริหารลำเพลินค่ะพี่น้อง อันนี้ก็โพสต์ต้นๆเลยค่ะพี่น้อง โพสต์ที่ โพสต์ต่อมากับโพสต์นี่แหละพี่น้อง นี่ค่ะ สร้างผลงานสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้คนมวลดามาดาขี่ดาดากเอานี้ไปไกลๆอย่ามาเว้าให้ผมฟังบ่อยากเห็นบ่อยากทราบบ่อยากมีอยู่นี่มีแต่มวลบันเทิงเบิ่งแล้วหัวเราะต่ออายุมีรอยยิ้มหักกันแพ่งกันไว้สันตัวเพิ่นว่าเรากับโพดนี่ค่ะโพดนี่ก็สิยาวแน่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะอย่าโยงในทางที่ไม่ดีอย่าโยงในทางลบๆนี่โพสต์ที่แล้วไม่ได้พูดถึง เอฟ ซี ในทางไม่ดีอะไรเลยเรารัก เอฟ ซี เราเคารพ เอฟ ซี อย่าโยงอย่าบิดเบือน อย่าบิดเบือนคำโพสต์ของผมผมไม่เคยพูดให้ร้าย เอฟ ซี ผมไม่เคยพูดคำว่า เอฟ ซี สายนอกสายป่าสายอะไรทั้งสิ้นผมไม่เคยพูดให้ เอฟ ซี ในทางไม่ดีหักกะดอเดอร์อย่ามาปันอย่ามาคอมเมนต์ในทางลบๆส่วนเรื่อง YouTube รอบนอกคนทำข่าวศิลปินเรา วงเราในทางที่ดีก็มีเยอะ เราก็ชื่นชมอยู่แล้ว แต่มันจะมีบางช่องที่บางครั้งบางคำพูดก็สื่อสารในทางไม่จริง ในทางลบๆ ผมก็โพสต์กล่าวตักเตือน ส่วนช่องทำดีพูดดีก็ทำดีไป เราชื่นชม ผมก็พร้อมสนับสนุนด้วย ไม่ได้ว่าอะไรเลย ส่วน Fc สาวน้อย Fc ศิลปินสาวน้อย ส่วนมากคอมเมนต์ในทางที่ดีอยู่แล้ว รักและก็และศรัทธา ส่วนพวกมาคอมเมนต์ลบๆ หาแต่เรื่องโยงให้คนทะเลาะกัน พวกนี้เขาเรียกพวกเสี้ยม พวกปั่นให้คนแตกแยกกัน อย่าหาทำ ผมรัก รัก ลูกทีมผมอ่ารักผม รักลูกทีมผม รักองค์กรที่ผมบริหาร ก็ต้องสนับสนุนหรือส่งพลังบวกให้กัน สร้างผลงานสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะให้คนม่วนดามาดาคีดาดากเอานี้ไปไกลๆ อย่ามาเว้าให้ผมฟังบ่อยากเห็นบ่อยากทราบบ่อยากมี อยู่ที่นี่มีแต่ม่วนบันเทิง เบิ่งแล้วหัวเราะต่ออายุมีรอยยิ้มฮักกันแพงกันสันตัว บอสโจวางสิค่ะพี่น้อง อ่า ถ้าช่องเราอ่าช่องสาวกุกเนาะพูดในทางที่บิดเบือนหรือว่าไม่เป็นความจริงก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละข่าวที่เราเอามาพูดเราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายศิลปินในวงเลย และที่นี่อ่าเฮากับพยายามแบบว่าอ่าที่เราพูดอ่าสองคลิปก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้องเนาะเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งที่เจออุบัติเหตุในเรื่องอ่าโดนเข็มกัดแทงเนาะแล้วก็น้องโซเฟียอ่าเข้าไปติดเข็มกัดให้อ่านั่นแหละค่ะบนเวทีน่ะสองคลิปก่อนหน้าน่ะเฮากับบ่มีเจตนาสิสิว่าร้ายผู้ใดเด้แต่ว่าเฮามาเรามาแสดงเจตนาที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ะเพิ่นมีสปิริตมีสปิริตในการทำงานมากๆเพิ่นเข้มแข็งแรงที่จะร้องเพลงไปให้ให้มันแบบว่าทำทำให้มันดีออกออกมาดีที่สุดโดยที่ไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวของตัวเองก็คือตัวเองยังเจ็บอยู่ณขณะนั้นนะซี่น่ะกะเบิ่งออกได้ค่ะพี่น้องพี่น้องก็สิเห็นอยู่เนาะในในคลิปคลิปนั้นว่าน้องเจ็บปานใดแล้วก็น้องก็แนมหาความช่วยเหลืออีหลีค่ะพี่น้อง Fc เพิ่นก็มีตาเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็มีความรู้สึกอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้นะอ่าแล้วที่นี่ก็ต่อมาอีกอีกโพสต์หนึ่งโพสต์หนึ่งบอสโจก็ได้โพสต์อีกค่ะพี่น้องต่อต่อกันนะคะพี่น้องเพิ่นว่าผมอายุจะสี่สิบเอ็ดอยู่ในวงสาวน้อยมาตั้งแต่เกิดผมบริหารเต็มตัวจะเข้าปีที่สิบแต่ก่อนทุกครั้งผมโพสต์ผมพูดจะจบจะไปในทางเดียว จะและจะไปในทางเดียว เพราะก่อนผมจะโพสต์อะไรทั้งในเฟซและก็ YouTube ผมคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ผมว่าผมมีเหตุผล มีผลผิดถูกและทำหน้าที่เป็นผู้บริหาร และเป็นผู้ใหญ่พอมาตอนนี้ พอมาตอนนี้ผมจะโพสต์อะไรมันก็จะมีพวกคอมเมนต์ในทางลบๆ มีคอมเมนต์ลบแปลกๆไปในทางไม่ดี และมีพวกจับเอาคำพูด คำโพสต์ของผมที่พูดเรื่องหนึ่งแต่คอมเมนต์ไปเรื่องอื่นที่จะโยงให้เป็นดราม่าแสดงว่าพวกปั่นพวกเสี้ยมพวกจ้องทำร้ายมันต้องมีแสดงว่าต้องมีพวกที่จ้องจะทำลายโดยให้ เอฟ ซี ทะเลาะกันแล้วโยงมาใส่ผู้บริหารค่ะคุณวานซี่อ่าเรามีต่ออีกบ่กะบ่มีค่ะพี่น้องแต่ว่าในความเป็นสื่อของเฮาน่ะเฮากะเราก็ระวังค่ะเราก็พยายามระวังไม่ให้ศิลปินศิลปินที่เราชื่นชอบหรือว่าศิลปินที่ เอฟ ซี ชื่นชื่นชอบอะค่ะเฮากะสิระวังแบบว่าบ่ให้เพิ่นเสียหายบ่ให้เพิ่นแบบว่าหรือว่าคันมีคลิปใดที่เฮาเว้าผิดพลาดกะเฮาก็ขออภัยค่ะพี่น้องขออภัยที่เราพูด ผิดพลาดอะไรนิดหน่อยหรือว่าสื่อให้คนเข้าใจผิดแต่ต่อไปเราก็จะระวังแล้วก็เราก็จะเอาคำโพสต์ของบอสโจน่ะมาตักเตือนตัวเองแล้วก็มาตักเตือนหมายถึงว่าก็พยายามปรับปรุงนะคะพี่น้องมาปรับปรุงมาแก้ไขในสิ่งที่เราพลาดหรือเราทำอะไรผิดแต่ว่า ในการที่เราพูดที่คอมเมนต์บางคน เอฟ ซี บางคนก็หวังดีเนาะพี่น้องเนาะกะอย่าว่ากะอย่าไปเว้าโยงถึง เอฟ ซี ถอนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็หวังดีเพิ่นก็ฮักอีหลาเพิ่นก็ออกมาปกป้องเนาะบางคนเนาะเพิ่นก็อ่าปกป้องแต่บางคนก็พูดแรงก็มีอ่าแต่เราก็ไม่สามารถห้ามความคิดเห็นของคนอื่นได้แม่นละแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องแค่ว่าเฮากะนี่ล่ะค่ะ เฮากะแค่ให้กำลังใจออกมาให้กำลังใจแล้วก็มาแสดงอ่ามาแสดงเขาเรียกว่าอะไรนะแสดงความคิดเห็นอ่ามาเว้าในจุดจุดของเฮาแหมเออในแสดงแสดงความคิดเห็นในส่วนของเราอันนี้เราก็ออกมาพูดในส่วนของเราว่าเออถ้าเราพูดผิดหรือว่าเราเป็นสื่อนอกที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดเราเป็นยูทูบเบอร์รอบนอกที่ทำให้แฟนคลับหรือว่าหัวหน้าเพิ่นเข้าใจผิดหรือว่าคนในวงเข้าใจผิดเฮากะกราบขอโทษค่ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับพี่น้องก็สิเข้าใจอยู่เนาะว่าอ่าเวลาน้องเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเจออีหยังมานิดๆหน่อยๆก็สิอยากออกมาปกป้องอยากออกมาเว้าและก็อยากออกมาอ่าชื่นชมในสปิริตของน้องจังซี่ค่ะพี่น้องเฮาก็บ่มีเจตนาสิทำลายทำร้ายน้องหรือว่าทำร้ายคนในองค์กรอ่าเราก็มีเจตนาที่จะแบบว่าออกมาปกป้องหรือว่าเป็นห่วงน้องแค่นั้นค่ะพี่น้องเฮากะเอ็นดูน้องอิงอีกคนนึงเนาะแล้วก็เฮากะเฮ็ดข่าวหมอหลอมหมอลำกะเฮ็ดหลายวงอยู่คันเฮามีโอกาสแม่นบ่ล่ะแต่ว่าส่วนมากเฮากะเฮ็ดข่าวน้องอิงมาตลอดค่ะพี่น้องอะเอาเป็นว่าสาวกุกกะมาเว้าให้พี่น้องฟังซ้ำนี่ล่ะค่ะว่าเพิ่นว่าประมาณจังใดแต่ว่าเวลาคอมเมนต์น่ะกะให้คอมเมนต์ระวังแน่เด้อค่ะเออให้กำลังใจกันดีกว่าคือเพิ่นว่านั่นแหละค่ะให้กำลังใจในทางบวกๆดีกว่าหรือว่าคันเฮาคอมเมนต์อ่าในทางที่มันแรงเกินไปรุนแรงเกินไปก็คือว่าเฮาก็บ่บ่ต้องคอมเมนต์ดีกว่าเออปล่อยผ่านกันดีกว่าหรือว่ามองไปอ่าให้กำลังใจกันดีกว่าก็คือไม่ไม่พูดดีกว่าค่ะพี่น้องอ่ะเอาเป็นว่ามื้อนี้สาวกุ๊กกลับไปละค่ะสวัสดีค่ะ